เปิ้ลจารุณีขึ้นชื่อดาวค้างฟ้าอยู่บ้านสวนริมน้ำ เป็นนางเอกเคยมีข่าวเป็นบ้า ชีวิตเปิ้ลจารุณีขึ้นชื่อดาวค้างฟ้าเลือกอยู่บ้านสวนริมน้ำ เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์ได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษ ในรายการได้เปิดแบบหมดทุกเรื่องราวของชีวิต ในเรื่องราวของชีวิตตอนเด็กๆ ไม่ได้ปูด้วยพรมแดงเลย เผยเคยทำงานก่อสร้างก่อนก้าวสู่ราชินีนักบู๊ของเมืองไทย พร้อมเปิดเรื่องราวกับพระเอกที่เข้ามาในชีวิตแต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จในความรักและความสุขที่สุดของชีวิตของเปิ้ล จารุณี ตั้งแต่จำความได้เราไม่ได้อยู่กับครอบครัวเราจะย้ายบ้านบ่อยมาก เพราะว่าที่บ้านเขาไม่มีบ้านเป็นหลักแหล่งเขาต้องร่อนเร่ไปย้ายกันอยู่นั่นแหละค่ะ ตอนนั้นเรารู้สึกอะไรในใจไหม อยากจะเก็บสตังค์เพื่อให้แม่มีสตังค์มากขึ้น เพื่อที่เราจะได้ไปอยู่ด้วยได้ค่ะเหมือนเป็นปมในใจที่ไม่ได้อยู่กับแม่สักทีเพราะเราคิดถึงแม่ไงคะ เคยทำงานก่อสร้าง เรื่องมันกระชากใจมากคือแม่ ไม่ให้เรียนหยุดกันและไม่มีตังค์ส่งตอนมศ.1เราสามารถสอบต่อได้แล้ว เราก็กลุ้มใจว่าแล้วยังไงล่ะเราชอบการเรียนเราอยากเรียน แม่ไม่ให้เรียนโทรคุยกับป้ากับลุงเขาเป็นช่างฉาบอายุเรา 12 ปีนะคะตอนนั้น ต้องบอกว่าตัวเราเองอายุ 15 ปีไม่งั้นแรงงานเด็กไงคะไม่ได้ ผู้ชายจะคอยคุมแล้วก็พลิกปูนมาใส่เราแล้ว เราก็แบกปูนขามันก็สั่นๆ แทบจะไม่ไหวพอผสมเสร็จ ก็ต้องหิ้วปูนไต่ไม้ขึ้นไปชั้น2ให้ช่างฉาบได้เดือนหนึ่งทั้งหมด ประมาณ 700 บาท ตอนนั้นเป็นตอนปิดเทอมนะคะดีใจ 700 บาท ตอนนั้นถือว่าเยอะเลยนะคะแต่มันก็ไม่สามารถเอามาช่วยยายได้ทันที เพราะมันต้องแบ่งเป็น3ส่วนคือส่วนหนึ่งเราเก็บไว้ใช้เรื่องเรียน ส่วนหนึ่งให้แม่และอีกส่วนช่วยยาย ทำงานจนชีวิตไม่มีเวลาหายไปเกือบ 46 ปีเราไม่ได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนเลย 46 ปีที่ผ่านมาชีวิตส่วนตัวไม่มีเลยกลางวันกลางคืนทำงานตลอด ถึงบางครั้งก็มีเหตุเลยคิดว่ามาจากการพักผ่อนน้อย และมีโรคประจำตัวไทรอยด์แต่ตอนที่เราทำงานเราก็ไม่ได้ทุกข์อะไรขนาดนั้น อะไรทำให้เราทุกข์ขนาดนั้น ซึ่งคิดมาตลอดว่า เราอยากมีบ้านหาตังค์ซื้อบ้านรวมไปถึงไม่มีแฟนแล้ว ก็ห้ามออกเดินห้างสรรพสินค้าเองในยุคนั้นเก็บตัวตลอด ห้ามคนเห็นเดี๋ยวเขาจะเบื่อแล้ว หนังจะฉายไม่ดีในยุคนั้น เรื่องของบุญคุณมันจะต่างจากสมัยนี้ถ้าเราไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ เราอาจจะจบกันทำให้เราต้องอยู่ในกฎ สุดท้ายกลับมาดูแลตัวเอง เราผันตัวมาทำฟาร์ม ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้กรมส่งเสริม มูลนิธิเพื่อการเกษตร มันเป็นโอกาสที่เด็กจะได้เข้ามาทำคะแนน แต่หากใครสนใจเรื่องเกษตรจริงเขาก็สามารถได้ทุนเพื่อไปต่อต่างประเทศ ได้ทำมาเกือบ10 ปีแล้ว